มีเรื่องมาให้พูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับข่าวสารวงการมวยพูดถึงคู่นี้ก่อนครับอดัมนะครับที่ชนะน็อกเฟซบุ๊กไปหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับก็มีการโชว์ท่าดีใจก็อาจจะทำให้พี่วันฉลองนั้นไม่ได้พออกพอใจมากตอนนั้นมันน่าจะเป็นอารมณ์ค้างด้วยแหละแต่ตอนนี้เขาก็เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพูดในเรื่องของแผลหันหลังแทงกันก่อนนะครับเขาบอกว่าภาพตัดไปแล้วยังมาเต้นอีกนะไอ้หลองฝากไว้ให้คิดเกมกีฬามีแพ้ชนะดีใจกับคนชนะด้วยแต่การดีใจแบบนี้มันไม่เหมาะสมดีใจแบบไม่ให้เกียรติภาพตัดไปแล้วยังมาเต้นที่มุมอีกนะครับผมเป็นนักมวยมาก่อนแบบนี้ไม่เหมาะสมฝากไว้ให้คิดนะครับแต่จริงๆก็อันนี้ก็เข้าใจนะพี่วันฉลองก็เคลียร์แล้วโอเคนะครับพี่วันฉลองไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ ใช้คำว่า ไม่ได้ว่าอะไรนะครับทางฝั่งของอดัมไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นอารมณ์เนาะช่วงที่แกโพสต์เนี่ยมันเป็นช่วงที่มวยจบพอดีนะมันก็เป็นเรื่องหัวร้อนเป็นธรรมดานะมวยตัวเองแพ้ซึ่งตอนนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีการเต้นการดีใจนะครับเรามองแต่ฝ่ายเราไงเราไม่ได้ไปมองความกดดันของฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับหลายคนก็รู้ว่าก่อนชกเนี่ยอดัมเป็นรองนะครับแล้วก็โดนกดดันจากฝั่งโซเชียลว่าสู้ไม่ได้หรอกนะฮะเหนื่อยแน่นะโดนเบียดขย่มแน่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นน้องอดัมมันก็จะกดดันมากๆเลยนะครับพอชนะแล้วก็ถือว่าเป็นการคลายความกดดันและก็เรื่องการแสดงออกการดีใจนะครับด้วยวัยวุฒิอะไรต่างๆนานาก็เข้าใจกันได้ครับไม่ได้ว่าอะไรกันประเด็นเนี้ยเคลียร์กันไปจบกันไปแล้วแล้วก็มีแสดงความคิดเห็นจากแฟนมวยนะครับหลายๆท่านอย่างเช่นประเด็นดราม่าเรื่องท่าดีใจหรือการเต้นเยาะเย้ยมุมแฟนมวยคิดเห็นยังไงกันบ้างผมก็อยากจะได้ความคิดเห็นของแฟนมวยเหมือนกันนะแต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับมีความคิดเห็นเข้ามาถึง454ความเห็นเลยทางฝั่งของมวยสด .com ที่เป็นคนถามถึงประเด็นนี้นะครับแล้วก็เป็นเพจข่าวของฝากฝั่งศึกเกียรติเพชรด้วยบางคนก็บอกสีสันเด็กมันชนะก็คลายความเครียดความกดดันนะครับจะคิดอะไรกันมากนะครับบางคนก็บอกดีใจครับไม่เยาะเย้ยเขาบอกว่าเป็นการดีใจเฉยไม่ได้เยาะเย้ยอะไรนะครับจริงๆมันก็อย่างที่บอกแหละ เขาหันหลังให้ใช่ไหมถ้าดีใจจะเป็นหันหลังแล้วกันเงี้ยหันหลังแล้วก็เหมือนชี้ไปที่หลัง จะบอกว่าใครเยาะเย้ยไหมก็เข้าใจอ่ะก็สื่อถึงหันหลังแทงไงก็คุณบอกว่าคุณจะมาหันหลังแทงผมอ่ะแล้วเป็นไงอ่ะผมก็เดินหน้าฟันคุณไปเลยอ่ะให้จบๆกันไปนะครับ ดีใจกับเยาะเย้ยแค่มองก็รู้แล้วตรงนี้ก็แล้วแต่คนบางคนบอกไม่สมควรนะครับ บางคนบอกทีเองไม่ว่าทีข้างอแงมีการมาตอบกลับความคิดเห็นนี้ด้วยนะครับบางคนบอกพระจันทร์ฉายก็เคยเยาะเย้ยคู่แข่งดีบาร่าตอนสับเขาน็อก นะครับ บางคนบอกเฟสนี้หรอจะทำให้เด็กมันพูดยังไงไม่ค่อยพูดเลย บางคนบอกไม่สมควรอย่างยิ่งมวยแพ้ชนะอีกเรื่องแต่ไม่สมควรไปเยาะเย้ยหันหลังแทงและเต้นแบบนั้น มีการบอกนะมาตอบก็เห็นเขาบอกว่า มึงบอกเวลามวยมึงนะ มึงเดินเต้นลงมา เวลามวยเราชนะเนี่ยเราเต้นลงมาเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกอันนี้บางคนก็บอกไม่สมควรบ้างแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรบ้างเป็นสีสันก็มีเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทางฝั่งคู่กรณีเขาเคลียร์กันแล้วไม่ได้มีปัญหาคาใจกันแล้วเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่มันเป็นแค่เรื่องของอารมณ์นะครับชั่ววูบณตอนนั้นเท่านั้นเองครับ
เลิกลามาเลิกมาเลิกเล่ามา ลามาภาษาไทยภาษาอีสานเลิกลามงลามาสะเวาเลิกส่งอะไรมาหาผมเลิกแคปของผมไป น้องมันดีใจกับธรรมดาแหละแต่มันก็เข้ามาขอโทษมาไหว้พี่หลองอยู่แล้วก็น้องๆในค่ายก็น่ารักทุกคนเจ้าเสียใหญ่ผู้นั้นผู้นี้อาลงอารีบก็น่ารักทุกคนนั่นแหละ น้องมันอาจจะดีใจอาจจะมาเต้นอะไรเต้นนั่นเต้นนี่ก็ทักมันเถอะ ครับอย่าส่งมาเถอะส่งมาให้ผมขึ้นให้ผมลงก็แคบกันไปลงนู่นลงนี่ ผมมีอย่างดอก ส่วนน้องผมเฟซบุ๊กก็สู้ต่อไปให้กำลังใจลูกส่วนนั้น อันคุณส่งเสียงมา
น้องอดาม
น้องอาดามครับมันน้องมันกันนี่ดีใจแล้วมากกันไรจะส่งมาคนแล้วคนจะขึ้นคอยขึ้นเลยคอยเขียนนั่นเขียนนี่คอยกันจักกันยัง ไม่แต่คนรู้จักกันเอาละซ้ำนี่ละ เอาเศร้าละมาเลิกละอันมาม่าพอพวกขี้กระเตือกแปรเอ้ย
และก็มาต่อด้วยอีกหนึ่งข่าวคราวครับ ไปอีกหนึ่งแผลเลยอะต่อเนื่องจริงๆอันนี้ใหญ่สุดละสำหรับเมื่อวาน ยอดเปรมชัยสารภาพล้มมวยค่าจ้าง 200,000 ครับ โอ้แล้วจะจับคนจ้างได้ไหมนะครับยอดเปรมชัยครับ จำชื่อไว้นะครับ ก็เป็นการที่มวยคู่นี้ก็ชกกันนะเป็นยอดเปรมชัยเขาบอกว่าชกไม่สมศักดิ์ศรีชกไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยชกกับทางสอนธนงรถสวยจ่าเจตยอดเปรมชัยเนี่ยโดนจับไปในยกที่4นะครับก็เป็นสายศึกมวยไทยเกียรติเพชรนี่แหละ โอ้โหนะครับประเด็นดราม่าต่างๆนานาความคิดเห็นนะครับแฟนมวยก็ กรรมการไม่มีผลการตัดสินนะแฟนมวยก็เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกกลัวเสียไล่เลยอะไรประมาณนี้ ก็เหมือนกับเอ้ยรู้ทันไม่ให้ล้มหรอกอะไรประมาณนี้แต่น้องเองสารภาพนะน้องสารภาพนะประเด็นเลยก็คือน้องสารภาพนั่นแหละครับ เขาบอกว่า มวยเตะมวยสวยๆยกแรกอันสองมาเตะงอขา เหมือนเด็กเตะกันตามลานวัดแล้ววิ่งเข้าวงในให้เขายัดเข่าคามันไม่ค่อยธรรมชาติมุมมองผมว่ากรรมการทำถูกแล้ว นะครับ ก็คนวงในอย่างสกลมวยตู้ครับก็ออกมาชี้แจงคนแรกๆเลยมั้งว่ายอดเปรมชัยนั้นเป็นคนล้มมวยนะครับ ชกวันนี้ก็โดนไล่ลงยก3ใช่ไหมจริงๆยก4นะผมเห็นขึ้นไว้ที่เราขึ้นให้ดูกันนะครับว่าไล่ลงกันยกที่4นะครับเนี่ยตรงนี้ตามรูปภาพเลย โอเคครับข่าวเดือดๆก็บอกไปแล้วเนาะเรื่องของการล้มมวยนะครับ แล้วก็พูดอีกเรื่องหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็คือเรื่องของ มีคนมาท้าชกวันฉลอง ท้าเดิมพันนะครับโอ้โห แต่น้าหลองก็ได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรนะครับเคลียร์กันแล้วแล้วกันไปเถอะไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะครับน้าหลองบอกว่าแกสู้นะครับแล้วก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเลยคนที่ท้านะครับก็เดี๋ยวตามเดี๋ยวผมเปิดคลิปพี่วันฉลองให้ดูด้วยนะครับที่ออกมาบอกว่าเคลียร์แล้วนะครับซึ่งคนที่ท้าก็เนี่ยฮะตามเฟซนี้เลยครับจริงๆเขาโพสต์แล้วเขาลบนะเพราะว่าเคลียร์กันแล้วก็เอามาให้ดูแล้วกันเป็นสิทธิชัยแดงปุ่นนะครับ
พูดไปแล้วผมก็ยังขำพี่เลยนะพี่ ลุงเนาะแกนะนายสิทธิชัยมั้งอะไรผมก็ไม่รู้จักชื่อเขาหรอก โอ้ยมัน <laughs> ท้าวันฉลองประสันมา ผมอายุ50แล้วผม70เรื่องกิโลไม่รู้ โอ้ยแก่แล้วแก่กันหมดแล้วอยู่เมาะๆแม่ๆดีกว่านะครับนะ ถามว่าผมกลัวผมไม่กลัวเลยแกก็ขอโทษแล้วแหละแต่ว่าขำเพิ่นน่ะนะไปหัวเพิ่นน่ะ แกคงหมั่นไส้ผมบ้างเนาะไอ้นี่มันใครว่าไอ้นี่หันหลังแทงหันหลังแทงนี่วายเนาะ เพิ่นก็สิมั่นใส่แหละว่าเพิ่นส่ง แต่ก็ปล่อยแกเถอะครับก็จบไปแล้วล่ะแต่ ผมคาใจนี่แม่ว่า สมัยก่อนมีแต่ผมท้าคนนะอันนี้มีคนมาท้าผมนี่ ผมขึ้นนะนี่ผมพูดจริงแต่ว่าเฒ่าแล้วนะไอ้เพิ่นอยู่มาว่าแม่ๆดีกว่า เอาตามนั้น
บอกว่าตอนนี้ผมอายุ50 ปีอยากย้อนยุควันฉลอง65 กิโลตอนนี้ผมหนัก68มีเดิมพันให้ขั้นต่ำ 500,000 บาทพร้อมวางมัดจำติดต่อให้ผมหน่อยครับอะไรประมาณนี้แล้วคนที่เป็นต้นเรื่องข่าวนี้จะเป็นเพจมวยเด็ด789นะครับไปตามให้เลย <laughs> ตามให้ถึงวันฉลองเลยนะครับแล้วก็เคลียร์กันแล้วไม่เอาแล้วนะครับ หรือว่าจะเอา ก็ไม่รู้นะแต่ว่าต้นเพจต้นข่าวมาจากมวยเด็ด789ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวครับ ข่าวสารวงการมวยที่มีการอัปเดตครับ3ข่าวใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะตามเรื่องล้มมวยต่อให้ดูนะครับจริงๆมันตามยากเพราะว่า คนจ้างก็ลอยนวลครับคนซวยก็เป็นนักมวยไปที่ไป คิดจะรับเงินนะครับ รับเงินล้มมวยครับ ก็เป็นข่าวสารวงการมวยที่เดือดๆแล้วกันนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอัปเดต Khaomuay รอบสัปดาห์แล้วจริงๆต้องบอกว่าเป็นอัปเดต Khaomuay พุ่งกระฉูดที่เพิ่งพุ่งขึ้นมาในวันอาทิตย์เลยก็ว่าได้ครับ